สวัสดีครับ ผมมีเมนูใหม่มาแนะนำนะครับ ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับ นี่นะครับ พริกหวานสามสีนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เบาไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่นะครับ ถ้าเปิดไฟแรงนะครับ เดี๋ยวผงกะหรี่มันจะไหม้นะครับ จากนั้นก็เติมน้ำซุปไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ ใส่กุ้งกับปลาหมึกนะครับ ที่เราลวกไว้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปปรุงนะครับ น้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ปลายช้อนชานะครับ ผงชูรสปลายช้อนชานะครับ รสดีปลายช้อนชานะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ ปลายช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำมันพริกเผาหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ถนัดปรุงไว้ในถ้วยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวพอดีผมว่าถนัดแบบนี้มากกว่าครับ บางที่เขาก็ปรุงใส่ในถ้วยไว้ทีเดียวเลยครับ จากนั้นนะครับ ตามด้วยไข่ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นี่นะครับ เร่งไฟหน่อยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายนะครับ เร่งไฟเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาหน่อยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผัดผงกะหรี่ทะเลนะครับ ทำง่ายๆ เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่อยากกินนะครับ ลองทานดูนะครับ ง่ายดีนะครับ พอดีผมถ่ายตัดต่อไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ ก็ผมถ่ายได้แค่นี้แหละครับ